โอเค ไม่ติดอะไรท่าทางเลยรู้สึกเป็น feel ไปกับเริ่มไหลไปตามเพลงละ
อินมันอินมันอิน
อินโอเคแต่ว่าที่อยากให้ ดูแลเพิ่มคือ ตาที่ชอบ
ตาใช่ไหม
ใช่มันชอบหน้าชอบไปเหมือนว่าพยายามจะอินแล้วมันหยีตา
ครับ
แล้วก็ชอบ หลับ แบบพยายามจะบิ้วตัวเองอะจนหลับตาจนลืมที่จะส่งสื่อสารคนดูเพราะโดยปกติแล้วตาเราไม่ค่อยได้สื่อสารอยู่แล้วยิ่งขาดมันไปมันยิ่งขาดตอน เดี๋ยวลองวอร์มหน้าแบบ ทำหน้าแบบ ไหนลองยิ้มยิ้มแบบดีใจ เฮ้ย ยิ้มใจสุดๆแบบตาเบิกโพลงอ่ะเอาแค่ตาก่อนนะตาแบบตกใจ ตาอย่างเดียว ตาตกใจ ตกใจแล้วอะ
ตกใจแล้ว
ตกใจ ต้องอันนี้แค่เบิกตาขึ้นป่ะรู้สึกตกใจยัง ทำตาซึ้งๆดิ
หนังสือ เป็นยังไง
เหมือนกับตาแบบคลอคอแล้วอะ ตาไหนลองโน้มน้าวแบบตาโน้มน้าวแบบนะ ซื้อของผมชิ้นนึง ผมไม่มีเงินจะกินข้าวแล้ว อ้อนวอนกว่านี้ได้ไหม อีกนิดนึงอะอ้อนอีกเขายังไม่ยอมซื้อเลยอะ คือแบบ คิวเริ่มมาแล้วคิวเริ่มมาแล้ว แล้วพี่ อีกนิดนึงเริ่มใช้ส่วนอื่นของหน้าก็บ้างก็ได้ เม้มปากก็แล้วอะไรก็แล้ว อ้อนวอนอีกอะดูน่าสงสารกว่านี้อีก
หนัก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 โอเคอันนี้มันจะยากกว่าพร้อมนะ ต่อไป ของเดิมที่เคยสอน ใจเย็นฟังเพลงเอาหน้าขึ้นมาแล้วนะ นั่นแหละ เบาๆ ฟังเพลงอย่างเดียวเลย มืออีกข้างหนึ่งมันไม่มีที่อยู่ไหมถือไม้ไว้ ใจเย็น ดีขึ้น กรุ๊ปตัวเบาๆคนละอันกับตอนเช้า โอเคดีขึ้น โอเค ต่อ บิดไหล่ปึ๊บซึบ เวียงเวียง นี้นะทำมืออย่างนี้ก่อน หล่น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  มือนี้อันนี้เอามือเท่าไหร่เท่าไหร่ของตัวเอง กับ ทา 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 ทาผ่อนหนักผ่อนหนักผ่อน ผ่อนหนักทีเดียว stop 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 โอเคตอนหมุนอะแม็กย่อเข่านิดหน่อย ยืด ย่อ
ย่อไป
อย่าเอาหลังลง ย่อยังไงก็ได้อย่าเอาหลังลงนี้ อย่าไปคิดเยอะนะพี่ขอแค่ไหล่ บิด ทำไปเรื่อยๆยืดหลัง stop เก่งเกร็งท้อง เกร็ง เกร็ง เกร็งผ่อน ผ่อนเกร็งผ่อนเกร็งผ่อน ซึก เหมือนตกใจฮึบ ได้นะโอเคต่อไปไม่เกร็งแล้วปล่อย ปล่อยเอาไงใจเย็นนะ1 2 3 4 5 6 and 1 2 3 ทำไปเรื่อยๆ 1 2 โอเคไป ไปเลย เอามือลงเลยห้ามหยุด โอเค ต่อไปไม่ทำขาอย่างนี้ นี่นะ transfer น้ำหนัก ย้ายจากข้างนู้นมาข้างนี้ ค่อยๆทำค่อยๆรู้สึกจากปลายเท้าอ่ะมันส่งผ่านมา ปลายจมูกเท้าจมูกเท้าโอนมาโอนมาข้างนี้ จากข้างนี้โยนน้ำหนักกลับไป แอนโอนน้ำหนักกลับมา โอเค1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3นั่นแหละมันคือสมาธิอย่างหนึ่ง and 1 2 3 4 5 6ใจเย็น1 2 3 4 5 6เร็วขึ้นไหม1 2 3 4 5 6 ฟังเพลง1 2 4 5 6 and 1 2เยี่ยม นั่นแหละให้เข่ามันได้ใช้งาน and 1 2 3 4 5 6เร็วไหม1 2ส่งน้ำหนักยืดขึ้นชึบ ไม่ทันละช้าไป1 2 3 5 6 1เอาใหม่อีกทีนะ รีแลกซ์ใช้แค่ปลายเท้าแล้วโยนมาโยน six เหยียดไว้เหยียดขวา โอนมา4จังหวะ5 6 7ช้า1 2 3 4 5 6 7 8ทำไปเรื่อยๆ2 3 4 5โอเคแม่กลางขาอีกหน่อย ใช่ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ยืนตรงๆก่อนยืนตรงๆจำนะแอนดันขาขวาออกไป โอเคไปโยน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3ใช่5 6 7 and 1 2 3 5 6 7 go 1 2 3 4 and 5 6 2 beat เนาะ1 2 3ตึงจ้า จ้า1 2 4 5 6เหลือไปเดียว1โอนไปโอนน้ำหนักไป ช้าไป ตึงตึง ดีขึ้น ดึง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 เมื่อยไหมเอาขาเข้ามานิดนึง เวลาทำไปเรื่อยๆแล้วขามันจะเริ่มออกพยายามดึงกลับมา เคยบอกแล้วว่ามันจะประมาณไหล่เรามันจะไม่แคบกว่าเห็นปะถ้าแคบปุ๊บ มันดูไม่ค่อยสง่าพยายามดึงออกนิดหน่อยประมาณไหล่ ใช่ไปชึมชึมชึม โอเค one โอเคลองบิดไหล่ตาม ทำไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ six seven and one two three four five six seven and one ยืดไว้ยืดออกไว้ยืดออกไว้ เอามือจับ one โอเคทำไปเรื่อยๆ seven and one two three four five six เวลาใช้อะใช้ให้หมด ใช้ให้หมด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 ใช้ ไหล่ สะโพก ไหล่ สะโพกเวลาเอาไปใช้ไหล่นำ ไหล่ ไหล่ โอเคไปพร้อมกันขวาหยุดนิ่ง five six seven and ขวาซ้ายบิด ขาเหมือนเดิมก่อน ตึงตึงข้างบนนะแม็กไม่ใช่ข้างล่าง and บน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  โอเค อันนี้ไปฝึกหมายถึงการโอนน้ำหนักมันจะทำให้ เวลาเต้นอ่ะขาไม่เป็นอย่างนี้ ขามันจะไปของมันหมายถึงเต้นท่าไหนก็ช่างเข่ามันจะได้ทำงานบ้างไม่งั้นเราจะเกร็ง โอเค ต่อไปนะเข้าเพลงตัวเอง โอเคแม็กซ์ลองอยู่ตรงนี้ แล้วเดินให้พี่ดูก่อน ฟ้าเดินธรรมดา โอเคเดินกลับ
ส่งจูบ ตา ยิ้ม พยักหน้า อะไรก็ตามที่เป็นดูอาการขี้เล่น อ่ะ พี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ อ่ะเดินมาใกล้ๆนะครับ